นแทนสวัสดีน้องๆทุกคนเลยครับ วันนี้นะครับพี่ก็จะมารีวิว ชุดของเล่น Avenger อ่าเรามาดูตั้งแต่ตัวแรกเลยดีกว่านะครับ นี่ตัวอะไร I am good นี่นะครับตัว I am good ลักษณะจะเป็นแบบนี้นะครับ นี่นะครับ I am Groot นะครับตาน่ารักมากเลย อันนี้ตาทำเหมือนจริงมากนะครับ I am Groot ผ่านไปตัวแรกนะครับ อ่ะ ต่อมานะครับ นี่ตัวอะไร Black Panther นี่ครับ เป็นตัวสีดำๆนะครับ นี่หมุนหัวได้ด้วย นี่นะครับ หมุนหัว เออ ถอดหัวได้ด้วยนะครับ เห็นเห็นไหม แล้วก็ใส่เข้าไปได้ อึ๊บ นี่ใส่อ่ะ ต่อไปตัวอะไรครับ อันนี้เรียกว่าอะไร
หอ
ทรอเทพเจ้าสายฟ้า นี่ อันนี้คอสตรอมเบเกอร์นะครับ มีผ้าคลุมด้วยนะครับ อ่า ทรอ
อันนี้มีใหญ่
อืม ต่อไปนี่อะไรครับ
สไปเดอร์แมน
กับชุดใหม่ของ Spider-Man นะครับ นี่สวยมากเลย
มีมีใหญ่ด้วย
อ๋อพ่นใยได้ด้วยนี่โยกแขนได้ด้วยนะครับ ตัวนี้นะสองข้างเลยนะครับ อ่าโอเคไปแล้วครับตัวนี้ต่อไปดูตัวไหนกันต่อดี Black Panther เอาแขนลงครับจะได้ตั้งได้ อ่าต่อไปนะครับก็นี่ฮักเขียวนี่จะฮักเขียวจอมพลังนะครับนี่ดูข้างหลังครับ อันนี้โยกไม่ได้นะครับโยกโยกไม่ได้นะครับนะ
หนักเกิน
มันหนัก
ดูนี่ด้วย
ตัวนี้ชื่อว่าอะไรนะครับฮักอะไร
คาร์เตอร์
ฮัฟบัตโตโยกแขนได้ด้วยนี่ไหมดูข้างหลังนะโอ้โหสวยมากๆเลยนะครับนี่ต่อไปอ่ะตัวไหนนี่กัปตัน
เอ
อเมริกานี่นะครับมีหนวดมีเครานะครับ สวยมากๆเห็นไหม
ตัวล็อกเก็ตไม่มี
มีโล่ด้วยล็อกเก็ตยังไม่มาเซตนี้ไม่มีล็อกเก็ตนะครับอ่ะแล้วตัวสุดท้ายนี่พระเอกอีกตัวหนึ่งเลยนะครับ ชื่อว่าอะไรครับตัวนี้ชีต้าไออะไร
ไอเรอร์แมนดับเป็นหลักฮักเตอร์มาเป็นเพื่อนกัน
อ๋อใช่นี่ไอรอนแมนยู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 อ่าโอเคก็ประมาณนี้ครับทั้งหมดนี้นะครับก็สี่ร้อยบาทนั่นเองนะครับอ่ามันจะตกตัวละห้าสิบบาทนะครับอ่าก็สวยงามครับเอาไว้ตั้งโชว์ประมาณนี้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับพี่ก็ขอลาน้องๆทุกคนไปก่อนนะครับเราเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปหน้าอย่าลืมกดปุ่มติดตามนะครับและกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับถ้าชอบคลิปครับก็อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบาย